ด้วยความมุ่งมั่นที่จะร่วมสร้างสังคมไทยสู่สังคมแห่งภูมิปัญญา โครงการ plookpanya โดย True Corporation จึงได้นำสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ไปมอบให้ 2,500 โรงเรียนทั่วประเทศแล้ว เมื่อสิ้นปี 2552 และตั้งใจจะให้ครบ 10,000 โรงเรียนในอนาคต ซึ่งสื่อที่นำไปมอบให้นี้เป็นเพียงสื่อเบื้องต้นเท่านั้น มีชุดอุปกรณ์รับสัญญาณ พร้อมช่องรายการสาระความรู้จาก True Visions สื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์แบบบูรณาการ True Click Live และสื่อดิจิทัลเสริมการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ True ได้ทดลองจัดตั้งโรงเรียนต้นแบบของโครงการ plookpanya ขึ้น ซึ่งได้รับการติดตั้งอุปกรณ์และสื่อมัลติมีเดีย พร้อมเนื้อหาสาระรูปแบบต่างๆ เพื่อการเรียนรู้ในทุกห้องเรียน ซึ่งประกอบด้วยเครื่องรับโทรทัศน์สี เครื่องคอมพิวเตอร์ประจำทุกห้องเรียน ได้รับการติดตั้งระบบเครือข่าย network ระยะใกล้หรือ LAN ได้รับการติดตั้งระบบเซิร์ฟเวอร์ และระบบออกอากาศโทรทัศน์วงจรปิดภายในโรงเรียน ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้ทุกห้องเรียนสามารถรับชมรายการจาก True Vision ได้ สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนการสอนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว สามารถเลือกใช้สาระความรู้จากเครือข่ายฐานข้อมูล หรือเซิร์ฟเวอร์ของโรงเรียนในรูปแบบต่างๆ มาใช้ในการเรียนการสอนได้โดยตรงที่ห้องเรียน ทั้งยังสามารถดำเนินการออกอากาศสดผ่านระบบโทรทัศน์วงจรปิด เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ไปยังทุกห้องเรียนได้อีกด้วย
เหตุที่โรงเรียนเราได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบของโครงการ plookpanya นะครับเพราะว่าคุณครู ได้ใช้สื่อนี่อย่างมีประโยชน์คุ้มค่าแล้วเด็กก็ได้รับประโยชน์สมความตั้งใจของที่ทางโครงการ plookpanya ได้ตั้งเป้าหมายไว้สื่อทั้งหมดที่ได้รับทำให้คุณครูสอนได้ครบทุกสาระเป็นการเพิ่มความรู้ให้คุณครูด้วยเด็กด้วยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันปี 2552 เนี่ยโรงเรียนได้รับเข้าโครงการ โรงเรียนดีใกล้บ้านสามารถผ่านการประเมินในทุกๆด้านส่วนหนึ่งก็คือใช้สื่อนี้มีเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่สำคัญ
และจนถึงปัจจุบัน โครงการ True plookpanya ได้ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์และสื่อมัลติมีเดีย เพื่อการเรียนรู้ในทุกห้องเรียน ให้กับโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือก ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบไปแล้วจำนวน 7 โรงเรียนจาก 4 ภูมิภาค ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม True plookpanya